เอาละครับทุกคน สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ asia นะครับผมมากับเกม Little เอา ดีๆอะไรอย่างนะครับผม นะตอนนี้ ก็ ดีนะครับติดแล้วตอนนี้ ถ้าไม่ติดไม่ต้องมาอ่านให้ดูนี่เล่นจนจบไปแล้วเนี่ย โอเคคราวที่แล้วเราเพิ่งแบบ พอเรารอสู้ไอ้อะไรนะไอ้หุ่นยนต์นั่นใช่ไหม นะตอนนี้ก็พอแบบยังไงนะ เข้ามาหน้าเกมปั๊บ โอ้ยโหลดนานเกินเกมเนี้ย โอเค เนี่ยครับเข้ามากดตรงซ้ายบนเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็มันก็จะเป็นแบบการที่เราเปลี่ยนตัวละครของเราแล้วก็เปลี่ยนธาตุด้วยนะครับผม นี่ตรงนี้เปลี่ยนธาตุกดตรงหยดน้ำเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนธาตุ ผมมีสามธาตุนะครับผม Enchanter อะไรวะ Elementalist Healer อันนี้ก็คือช่วยแบบเพิ่มเลือดให้เรานะครับผมไอตัวนี้นะ Healer Elementalist อย่างนี้ก็คือ เอ่อ เผาฝั่งตรงข้ามครับ ลดลดพลังของฝ่ายตรงข้าม Enchanter นี่คือ อะไรนะเพิ่มพลังโจมตีนะ คราวนี้ผมจะไม่ใช้ Enchanter แล้วกันนะครับส่วนอันอื่นผมยังไม่ได้นะครับ ต่อไปตัวละคร กดตรงรูปซูเปอร์แมน นี่ครับผมมีอยู่สี่ตัว ตัวนี้คือ วินวินอะไรวะ ไอ พี วี พี Game Discover สิบแปด Combo Collect สิบแปด Unicorn Card Unique Card Play a Game มันก็คือบอกว่าจะได้มาจากไหนครับไอ้พวกนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือ อ๋อ บินหนึ่งครั้งก็ได้แล้วอันนี้งั้นผมจะใช้นี่ครับ Research นะครับผมไอ้นี่ พี วี พี อันนี้ Collector อันนี้ Expensive ใช้นี่ครับ Research มาส่วนชื่อก็เป็น ชื่อในตำนานของผมครับเออเดี๋ยวเดี๋ยว asia หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดอ๋อเรียบร้อย มา วันนี้อ่านได้เต็มที่แล้วครับเพราะว่า อะไรนะสอบเสร็จแล้วด้วยใช่ไหมสอบเสร็จปิดเทอมปิดเทอมพอปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้วทำไรโตเอ้ยไม่ใช่ปิดเทอมแล้ว ก็ แบบเครื่องอะไรรกๆอะไรที่รกๆในเครื่องก็ลบทิ้งแม่งหมดนะครับจากเครื่องตอนเต็มตอนแรกใช้ไปหกกิกตอนนี้เหลือแค่ประมาณสี่กิกนะครับผมนะ ครับอย่าพูดพร่ำอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวท้องเอ้ยไม่ใช่ไป Adventure เลยครับผมไป Adventure เลย ใครอะไรเอ่ยใครทักใครทักอะไรวะเมสเจอร์มา เดี๋ยวพึ่งครับผมขอเอาชนะไอ้บอสด่านนั้นก่อนนะ ผมดูการ์ตูนไปด้วยที่สนุกจังเลยนี่ ไปด่านสองอะไรนี่ Messenger ใครวะเดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้ก็ใช้แบบไปเรื่อยๆไปด้วยเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเครื่องระเบิดตู้มเออไม่ได้อัพคลิปไม่ใช่แล้วถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวไม่ได้อัพคลิปหรอก โอเคโอ้ย เอากดผิดด่านเนี่ยโอ้ยิ่งโหลดนานอยู่ยังจะกดผิดอีกชีวิต ก็นั่งรอไปครับ โคตรโคตรนานเลยครับ ถ้าจะนานขนาดนี้ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ดีกว่าครับ ไปดังกรึ้งกรึ้งบุกเลย อย่าไปหยองครับ วันนี้ผมก็ซื้อหูฟังใหม่มานะ อะไรวะนับ นับโว่หรือยี่ห้ออะไรนับโว่หรือนูบิโวอะไรทั้งอย่างนี่แหละนะแล้วก็คือ เอ่อซื้อมาปั๊บเอามา เอามา ปั๊บ เอามาฟังเสร็จหือรู้เรื่องครับ ฟังข้างซ้ายดังข้างขวาครับข้างขวาเสียงเบาๆต้องเอาไปเปลี่ยนครับผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยเพิ่งลองเมื่อกี้ นะ โอเคเออคลิปดิแทนจะเอาการ์ดพวกนี้ไหมไม่เอาครับยิงครับเราเอาการ์ดใหม่ครับ หนักกว่าเมื่อกี้อีกเว้ยเอามา สู้ตายเว้ยคนรวมกับเหล็กกลายเป็นสวิน Good เจอดาบไฟโอ้มันทำไมมันโหดจังวะเฟรมสวัสด โคตรโชนเลย โอ้ยเข้ามาหกจุกเลยแอะ แต่เลื่อยนี่มันน้อยครับเลื่อยมันยี่สิบเอ็ดเองอ้าวกลับบิน โหมาได้จังหวะพอดีบวกพลังโจมตี บวกพลังโจมตี ไม่บวกให้กูไหมบวกเย่ เจ็ดไปดีเจ็ดเรือย้อนเลยอะ นอเอิร์ธเอิร์ธไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ต่อไป นี่ไงฮอตรวมกับ Redemption และไอ้ตัวเนี้ยคอมโบอะไรได้บ้างไม่ได้ จัดการเลยครับฮอตรวมกับ Redemption กลายเป็น เพอะไรวะเพฮอตฮอตเลย หมาเน่าอึ๊บบอกพลังอีกแล้วเอออาเยอะมันเลย เออเข้าไปแปดจุกไหมล่ะไม่เข้าตีเราไม่เข้า โอ้โหมาได้จังหวะเลยครับมีแฟรี่ ไอ้สามตัว นี่ไอ้สามตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยต้องเจอแล้วไพโรเมนเซอร์ จัดไป ว้าวเจอมังกรเหรอ ปึ้มมันบวกทั้งพลังโจมตีทั้งป้องกันเลยนี่หว่าเนี่ย ฝั่งเราบวกทั้งพลังโจมตีทั้งพลังป้องกันเลยครับอย่าไปกลัวครับโดนไปห้า ตีเราไม่เข้าหรอกอาร์เมอร์ดราก้อน ตัวดีหมดแล้วโกสลุย เออจะบลูไนท์ โหดไป ตีเข้าเฮ้ยตีเข้าเว้ย ตีเข้าก็มันตายแล้วเรียบร้อยครับปิดฉากปิดฉากความหำดอยของด็อกเตอร์โลครับแล้วไอ้โลโบ เอคาร์เตอร์โลโบได้ไม่ได้เงินมายี่ได้มายี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบเจ็ดคอนดิ โอเค แล้วก็ไป map ที่สามกันแล้วนะครับผม เราเล่น map ที่สามไม่โดนสักตัวดีไหมเออ แล้วแล้วตาหน้าใครไม่เล่นอีกสามตัวหลังเนาะแล้ว ฟุ้งฟิงเอ้ยได้ตัวใหม่มา Do you like your game ยังไม่ใช่ตอนนี้โว้ย ปราสาทเหรอหลังที่สามคือปราสาทใช่ไหม โอ้ ไม่ขี้เกียจอ่านเว้ย เหมือนพระราชาต้องการให้เราช่วยอะไรของฉันเนาะ continue เลยแล้วกัน พระราชาของอ้วนอ้วน โหลดนานจุงกระเบย โหลดนานไปนิดนึงนะเฮ้ยโอเคตัวนี้ตัวแรกคือ คุณคือใคร อะไรวะ อะไรวะ อ่านไม่ออก มันแอน dungeon master ด้วยนะ อะไรวะทรีโอโดริอะไรอย่าง เป็นเป็นดัน dungeon master และ epic level สามสิบ ใน เออเขาชอบเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างอ่ะช่างมันเถอะ เราไปดีกว่าดูเขาจะเฟี้ยวฟ้าวฟ้าวแก้วแค่ไหน การแรกดีๆเถอะ วิสาเจอวิสาครับเป็นไงแมตช์นี้ ไอ้ยะกอบบินไม่เอายิง นี่ไง ได้ไพโรเพนเซอร์ได้ไพโรเมนเซอร์ด้วย วิสาเหรอนี่มันตัวเราเราไม่ใช้ เอาไพโรเมนเซอร์จัดการเลยครับหยอง เข้าไปเจ็ด ตีไม่เข้า ซูเปอร์แมน ซูเปอร์ฮีโร่ออกไปลองเชิงก่อน ไม่ใช่ตอนนี้ ตีห้า กันแปดเลยเหรอ จีโนมี่เหรอเออ มา รวมกับรวมกับไอ้เมทัลเป็นคา กูด หยดน้ำเหรอ มา มาสี่เข้าสอง มาสี่ตีไม่เข้า มาน้ำเลยเหรอสีฮอต อันนี้อะไรการ์ดสแตท บวกบวกพลังโจมตีหนึ่งบวกเกาะหนึ่งนะโอเค บวกไปแล้ว เออ ไม่เห็นจะ เท่าไหร่ เป็นไอ้ Dungeon Master ไม่เหรอ metal รวมกับอะไรได้บ้าง metal รวมกับอะไรวะ แอสนี่คือผงใช่ไหม ได้ bomb พลังโจมตีเก้าเลยเหรอ เรด เอาเราไม่อยู่นะ บวกไปเป็นสิบเอ็ดกับหนึ่ง เข้าไปเก้าจก เข้ามาหนึ่งเว้ย อ้าว Redemption บวกไม่ได้ เอาไฟดีไหมตัวไหนอ่ะ ไม่มีตัวไหนบวกได้เลยอ่ะงั้นเอาไฟ ต้องให้มันตายอย่างอนาถครับ นไฟครอบตาย บวกพลังโจมตีสองบวกป้องกันหนึ่งด้วย มันจบแล้วโอ้โหอย่างนี้นี่ไงล่ะ ติดลบเลยเลือดเป็นไง แม่ของมันเพิ่งทำงานใช่ไหมนะ ลบไปห้าฝั่งเราเลือดยังไม่ถึงยี่สิบเลยครับ Victory นะครับผมแหมชนะแล้วได้กันมาสามสิบเยอะจุงกระเบย เลยเปิดการ์ดดูใบหนึ่งเฮ้ย level up ได้ไอ้อะไรวะ Redemption วะ โอเคเราไปเปิดการ์ดให้ดูสักแพ็คดีกว่าแล้วเราค่อยจบคลิปแค่ผม ไม่ถึงมันไม่ถือเป็นแพ็คอะเป็นใบเดียวมากกว่า รอโหลดไปครับ โอเค อะไรปลดล็อกเอ่ยโอ้ไอ้นี่เนี่ย เฮ้ย shop basic pack นี่ครับเราจะไปซื้อการ์ดกันครับ โอ้โหแต่ละอันแพงๆนั้น แพ็ค basic pack อันนี้คือสองร้อยเราจะซื้อ basic อันเดียวพอครับห้าสิบ one two one two three ปึ๊บ จุกแป๊บ ไม่ต้องไม่ต้องมาคุยเลยงอนไอ้เศษ แล้ว โอ้โห ก็รอหรอไปครับ รู้สึกง่วงแป๊บ นี่ระบบ หนึ่งครับผมชอบมากเป็นระบบนี้นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไปให้ดู ระบบหนึ่งโคตรชอบอะคนดีเฮ้ยเร็วๆเปลืองเวลาคลิปเนี่ย อ่านมาตั้งสิบกว่านาทีแล้วเว้ย เออระบบนี้อัปเดตการ์ดนะครับอันกลางอะอัปเกรดการ์ด มา แล้วกัน โหลดชักช้าแบบเหนียวร่วงเลย นี่ครับคือ select a card to upgrade นะครับผม การ์ดที่ผมจะอัปเกรดก็ คือนี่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  เนี่ยไอ้ไอ้น้อยไม่ค่อยได้เลยนี่ ที่เจอบ่อยนี่ครับ ไพโรนะครับพออัปเดตแล้วพออัปเกรดแล้วใช้ใช้อันนี้สองอันนะครับอันด้านซ้ายบน มันก็จะแบบพอเราอัปเกรดเสร็จมันก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับผม อืม ครับถึงขั้นสูงสุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อยากอัปเกรดอันนี้ รีไซเคิลก็คือการ การแบบเอาของเรามาแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดไอ้นี่นะครับผม ไอ้เนี่ยผงวิเศษเนี่ยนะ นี่เรา เอาอะไรมารีไซเคิลดีของเต็มเลยลูกไฟดีกว่าลูกไฟไม่ค่อยได้ลูกไฟเยอะ อ้าวไม่ได้แล้วเหรอโอ้โหเฟง หรือว่าอะไร รีไซเคิลอึ๊บ มาบ เย่โอเครีไซเคิลอะไรเยอะแล้วไปอัปเดตต่อครับ ก็บลินดีไหมหรือ golem golem ไม่ค่อยเทพเลย ถ้าเป็น knight เอ้ย Pyromancer ไอ้ยา ต้องใช้ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ เยอะไป ตืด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 โอเคครับผมงั้นผมวันนี้ผมขอไม่อัปเดตนะครับผม งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เจอคราวหน้าแล้วกันนะครับผมแล้วคราวหน้าผมจะมาเล่นด่านสามที่ดูใหม่ จบคลิปก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไลค์ subscribe เอ้ยไม่ใช่สกายสไครนะครับผม ฮะอย่าให้มันเป็นตะไคร้อย่างนี้นะครับผมช่วยกันทำหน่อยนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ